สวัสดีครับนะครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้ นะครับ อยากสิดีขึ้นเป็นสุภุสุคนครับผมนะครับเมื่อนี้กะ นะครับ มีเทคนิคมาฝากคือเก่าครับนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนนะครับเนาะกะ กังวลว่าเจ้าของเอา นะครับ เป็นอย่างคือเล่นนิ้วนางกับนิ้วก้อยบ่ได้นะครับ มันเกิดจากหยังครับ มันเกิดจากว่า เฮาฝึกฝนบ่ทันเพียงพอครับผมนะครับ ให้พยายาม นะครับ พยายามฝึกแบบนี้ครับนะครับก็ให้นิ้วชี้นะครับ ดีดอ่านิ้วชี้กด นิ้วกลางกด นิ้วนาง นิ้วก้อย นะครับ มือขวาเท่านี้ก็ ดีดลงดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นนะครับเนาะอ่าลองเบิ่งอ่าฝึกทุกๆมือไล่ทุกๆมือแล้วก็ฝึกทุกสายนะครับ ฝึกอ่าเฟสพิณก็อาจจะบ่ซ้ำกันก็ให้ฝึกแบบว่าพิณที่เจ้าของมีอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ฝึกแบบนี้ สังเกตเบิ่งมือผมครับนะครับ มือผมสิว่าได้ยกสี่เกเดกาดาออกแบบนี้นะครับบอแมนได้ครับนะครับ ให้พยายามบังคับมือเจ้าของให้มันอยู่ใกล้เส้นมากที่สุด นะครับพอเอานิ้วนิ้วนิ้วสี่เดินมาแล้วบัดนี้ก็ตูดนิ้วพอนิ้วก้อยปุ๊บตูดนิ้วก้อยไหม นะครับ แล้วก็พอมาหอดตรงนี้ตูดนิ้วสี่มา ตูดนิ้วก้อยไปอีก นะครับ ให้ฝึกแบบนี้ซุมือซุมือแม่นอยู่ครับ มันน่าเบื่อ แต่มันเป็นประโยชน์กับ ผู้ใฝ่หาความรู้เองนะครับเนาะ มันสิเฮ็ดให้นิ้วเฮาใช้ได้ทุกๆนิ้วนะครับจะฝากไว้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ผู้ใดสิเรียนพิณออนไลน์อย่าลืมแอดนะแอดมาได้ครับเด้อนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมกับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ขอบคุณทุกท่านหลายๆนะครับ สวัสดีครับ